ไอเดี๋ยว
บ้านชิดึงยังจำเตือนได้สี
เมื่อกี้ถามต่อ ไอ้แม่ไอ้มะละกอนี้เราเตรียมไว้เตรียมทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคืออย่างตำนี่ต้องตำให้เขาหรือว่าหมอลำตำกันเอง
ไม่ไม่คือเตรียมไว้แล้วทีนี้พอเด็กเขาจะกินเขาก็มาตำเอาเองเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะกินรสอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
คือเตรียมของทุกอย่างไว้
ครับ
ให้เด็กน้อย
ครับเช่นอย่างมะละกอก็ขูดเอาไว้เตรียมทุกอย่างเนาะ
ก็มาถึงนี่เราก็คือตั้งโต๊ะคือเตรียมเครื่องส้มตำ
ครับ
ไว้ให้เด็กเลย
อ๋อแม่ครัวก็พอเด็กๆอยากกินก็มาตำเองปรุงเองเนาะ อ๋อกี่อย่างครับผมเวลาแม่ครัวเตรียมอาหารให้
ก็หลักๆก็คือส้มตำเราจะตั้งสแปรไว้ทั้งคืน
ครับ ทั้งคืนเนาะ
จ้ะคือรถครัวมาถึงก็คือเอาส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวลงไว้ให้เด็กๆก่อน
อ๋อ อ๋อ
จ้ะเพราะว่าคนงานเขากินเสร็จเขาก็จะได้ตั้งเวที
ครับผม
กับข้าวแล้วก็ทำช่วงบ่าย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปเจอเจ้าภาพ บางทีเจ้าภาพเพื่อนก็ทำมาให้
อ๋อมีบ้างบางเจ้าภาพเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างข้าวเหนียวแต่ละมื้อละมื้อนี่ เยอะไหมครับที่ต้องใช้อะครับผม
ข้าวเหนียวก็คือตอนเช้าถังนี้
ครับ ถ้า
ถังสีแดงนี่ค่ะ
อ๋อสีแดงเนาะ
แล้วตอนเย็นก็อีกถังหนึ่ง
จะซื้อนี้สิลุงจะซื้อนี้
ก็คือนึ่ง
จ้ะ
ทีนี้วันละสองถัง
ทีละสองถังเหรอครับถังไหนนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูหน่อยนะพี่เบียบสองถังนะครับ
อันนี้เมื่อเช้าเรานึ่ง
กล้วยแม่ทางสีแดง
โอ้โทษ เดี๋ยวครับ อ๋ออันนี้ นึ่งมันเลยสองถังเนาะ
เด็กกินทั้งวัน
อ๋อ
ต้องเต็มสองถัง
ตอนเย็นแล้วก็นึ่งขึ้นใหม่
เย็นนึ่งขึ้นใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้ทีมงานแม่ครัวกี่คนครับผม
มีแม่ครัวอยู่สองคน
อ๋อสองคน
ก็มีแม่กับลูก
อ๋อแม่กับลูกนี่นะแล้วทำทันไหมครับ
ทันค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
เอา
ชีวิตที่
ยายไว้
กี่ชีวิตครับผมที่รับประทาน
เกือบ
โอ้มันหนึ่งแวะแวะ
ก็ประมาณ250
ครับผม
รวม รวม ไอ คนงานที่ตั้งเวที
รวมด้วยเนาะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อกับลูกสองคนทำครัวเนาะ
ใช่ค่ะบางทีลูกสาว เด็กๆเขาก็มาช่วย
ครับ สุดยอดเลยทำใช่ไหมทำทันไม่ต้องใช้คนเยอะไม่ต้องใช้ บุคลากรเยอะนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเตาแก๊สมันสองหัวบางทีแล้วก็
ครับ ครับผม
ทำกับข้าวหัวนึงแล้วก็นึ่งข้าวหม้อนึง
อืม ครับ
แต่วันนี้ที่นั่นน่ะก็คือมี ผู้ใจดีทำพะโล้มาให้หม้อนึงก็เลย
จ้ะ อ๋อเหรอผู้ใจดีคือที่ไหนคนที่นี่คนที่บ้านเราหรือว่า
ใช่คน
อ๋องานของเราเองเนาะ คุณแม่ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่กำลังทำอะไรอยู่นั่นเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะทำน้ำพริก
อันนี้
อ๋อน้ำพริกปลาทูเนาะ
จะทำอะไรคะเนี่ย
เอออันนี้ครับผมมะม่วงทำไมจะทำ
อันนี้มะม่วงคือ
แม่มาล่อในที่บายใจ
ผู้ใจดีเพื่อนเอามาให้ก็เลยเอาใส่กระมังไว้ให้เด็กๆใครอยากกินเขาก็มาสับกิน
อ๋อ อ๋อ ครับ
ฉันก็รอกินเหมือนกันเมื่อกี้
ดีดีจังเนาะ
ได้ดูเขาแชร์ไหมเมื่อกี้เขา
อืม
ทำทั้งพิธีเขาแชร์ไหมหรือเปล่า
โอ้สุดยอดเลย อ๋อทำสองคนเนาะ
ค่ะ
อย่างอุปกรณ์เครื่องครัวก็ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะก็คือ
ใช่ค่ะก็คือเราเตรียมมาทุกอย่าง
อย่างเวลาน้องๆเขามาเอาอาหารเขามีอุปกรณ์มีภาชนะมาเองบอก
ถ้วยโฟมเรามีถ้วยโฟม
โอเทโฟม อ๋อ
มีถ้วยโฟมมีช้อนให้ค่ะเพราะว่าผ่านตลาดเราก็ต้องแวะซื้อแวะจ่ายตลาดมาก่อน
ครับ ครับ
จ้า
หัวหน้าบอยเข้าใจเงินค่ากับข้าวตลอดทุกวันหรือไงครับเวลาของงาน
จ่ายทุกวันค่ะวันละ 5,000
อืม วันละ5,000
ใช่ค่ะ
มื้อ
มื้อหนึ่งเหรอครับ
มื้อละ 5,000
มื้อละ 5,000เลยมื้อนี้ต้องมีกี่เวลาตั้งเช้ากลางวันไหมครับ
เวลา
ก็คือตอนช่วงที่เราออกงานเนี่ยเราก็
ครับ
ได้ใช้เฉพาะ ก็คือมะละกอมันถ้าเกิดขึ้นมาทางนี้ก็มะละกอถูกหน่อยเราก็ไม่นี่เท่าไหร่
ครับ ครับผมอ๋อ save หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะก็ต้อง save หน่อย
อ๋อ อันนี้ทำเยอะไหมครับผมอย่างไอ้พวกเรานี่อย่างมื้อนี้น่ะทำเยอะไหม
เยอะค่ะ
อื
ทำเยอะ
มเขากินง่ายไหมครับทีมงานอ่ะ
ฮัลโหล
<coughs>
กินโมยลื่น
ก็
ทีมงาน
เลย ยังจริงมากไปปลอมเลย
กินง่ายอยู่ครับ
เนาะ
แม่น
ดีจังเลยเนาะครับเนาะ
โอ้หนู 687 มันยังนึก
ถ้าตัวไหนเขาแม่นี่เขาก็ไม่ได้บ่นเขาก็ไปซื้อมากิน
เนี่ยอย่างพี่แดนเซอร์นี่เข้ามาเอาข้าวไปเลยเหรออย่างเงี้ยเขาสามารถกินได้ตลอดเวลาเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ดีจังเลย
ถ้าอยากกินก็กิน
แบบพวกเรา
ถ้าเกิดอันไหนที่เขาไม่ชอบเขาก็
เขาก็ผ่าน
ออกไปซื้อข้างนอกกินถ้าเกิดว่าหมอลำหรือว่าแดนเซอร์คนไหนที่เขามีแม่มีแฟนคลับมีอะไรเขาก็จะซื้อมาฝาก
เอาไปซื้อข้างนอกเอาได้ ครับ อ๋อใช่ เออจริงๆเนาะ
คล้ายๆแบบง่ายๆเราทำอะไรเขาก็ต้องกินอันนั้น
สวัสดีครับ
จ้า
ถ้าเขา
อ๋อ
จ้า
ไม่กินเขาก็ไปซื้อมากินแล้วแต่ว่าเขาไม่พูดอะไร
ก็
อ๋อดีจังเนาะ
ถ้าไม่กินก็อดสิคะ
อืม
ครับถ้าเขาไม่ชอบเขาจะไปซื้อมากินเอง
จ้า
ครับอืม
โอ้ยมาลำกีทายอังกอ
ดีจังเลย
เพราะว่าเราทำอะไรเขาต้องกินตัวนั้น
ทีลึงมาออยกีกีทา
อ๋อเหรอครับ อืม
ครับผม
เฮ้ยน่า
ท่านประธานตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วครับ
อืม
สระยืงนี่บ่เมียนเตอ
ฮะ ไม่เดี๋ยวพี่จะถามก่อน ยัง
เอ้ยกีทากินซีบาย
ครับผม
ยังทำไอ้นี้เขาคือสามารถเขามากินได้ทุกทันทีเลยเนาะ
ไล่มองไล่ก็ปวดหัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ท่านผอครับ
ครับขอบคุณมากมากเด้อพอดี
ค่ะ
แกแบบมันไม่เคยเนาะหมู่บ้านนี้หมู่บ้านเขมรคือพูดภาษาสื่อสารเขมร
แฟนก็เป็นคนที่นี่
อ้าวคนที่ไหนคนเมื่อกี้เหรอแฟน
ขุขันธ์
คนเมื่อกี้เหรอแฟน
ใช่ค่ะ
คุกคำศรีสะเกษไม่ใช่เหรอโอ้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขมรมีเหรอศรีสะเกษมีไหมครับ บ่มีบ่
แต่เท่านี้กินแม่คุณแม่ได้
กูขันละเขมิ้นน่ะ
อ๋อ ฮะ
กูขันละเขมิ้น
อ๋อเหรอ
แต่เท่านี้กินแม่คุณแม่ต้นมา
จ้าจ้าเดี๋ยวพอดีอยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้เนาะวิถีชีวิตของคุณแม่ครัวก็เลยโอ้เหรอ
บางคนมาลำกินน้ำร้อนบอกละห้องไม่เดิน
อืม ใช่ทำไปครับนี่ตำเยอะไหมครับผม
ก็ตำเยอะค่ะ
อื
ตำไม่มีแนว
ขอบคุณมากมากเลย
จะเฝ้าเด้อ กำลังตำ
จ้ะทำไปเด้อ
อุ้ย จะว่า
เอ้ยไม่รบกวนเวลาเนาะเหนื่อยๆเนาะมาถึงนี่กี่โมงคะเนี่ย
มาถึงตั้งแต่10 โมงค่ะ
10 โมงเหรอ
กำลังสัมผัสอยู่
อ๋อโอเคทำได้เด้อแม่ครัว
เนาะมาพวกเราเดี๋ยว
ไป ไปไปเดินตรงไหนอีกมาจะพาไปดู
หมอลำอดข้าวอดน้ำจ
ไม่เป็นไร ฮะ
องที่คุณพี่
อืม นี่แหละบรรยากาศ
โอ้ยมือเวทีอลังการงานสร้างแท
ด้านหลังเวทีหมอลำ
้
ท่านผู้ชมนี่แหละครับผม อ๋อ ชีวิตหมอลำเนาะก็ว่าจะ ได้ตังค์เขาก็
โอ้ยเวทีไอ้ทมเลย
เวทียาครับ ไม่บางคน
เขาเยอะแล้วล่ะเราเธอโคลนโต เอาเพียงเธอโคลนใจเตรยืนนี่
ขอบคุณมากเลย
โม
ไม่เขายังไม่มายังมาหรอกพวก นักร้อง นี่ครับบรรยากาศหลังเวทีบางส่วนเราพามาชม ครับ
มากันกับยืนมองเจลบัดชุดหางเพียง
ไม่หรอกดูสิ
อาจจะเบียบเด้อ เพื่อนอันไหน
เขาจะ
อย่าเพื่อน
เตรียมป้องกันเรียบร้อย
ลาลานู่นเบียเด้อ บาปปรึบปรับนะ
นะครับนั่นนะ บรรยากาศ
ชุดปรึบโอ้นี่ลุยลุยชุดมา
ของ นี่เครื่องไฟ นี่เครื่องไฟ ครับ เนี่ยเวทีตั้ง กว่าจะเสร็จอันนี้มาสอบมาดูพามาดู บรรยากาศ ขออนุญาตหน่อยเด้อ นี่เวทีของ กำลัง หานี่ไฟนะครับ ไฟขอโทษนะครับเด้อมาเล่นหมู่บ้านนี้สื่อสารภาษาเขมรเด้อ
คนบุรีรัมย์
อ้าวจริงเหรอเราพูดภาษาเขมรได้บอ แต่ฟังรู้เนาะ เหรอ ทำไมต้องพูดดังจัง คือเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ บอยสิริชัยก็กำลังจัด สถานที่กำลังตั้งเวทีอยู่ อันนี้พี่ตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยตั้งตอนกี่โมง
เขาตั้งประมาณ เที่ยงครับ
มาถึงเที่ยงบ่
มาถึงช่วง 5 โมง
อ๋อก็เลยมาเริ่มตั้งตอนเที่ยงอ่ะเนาะ
บ่ายสอง
ครับผมโอ้ตั้งไวเหมือนกันเนาะ ไม่ช้าเลยเมื่อคืนไปเล่นที่ไหนอะครับเนี่ย
อำเภอศรีสไลครับ
ที่จังหวัด ศรีสะเกษนั่นเหรอ โอ้ศรีสะเกษหมอลำบ่อยมากเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวติดตาม ตอนต่อไปเด้อว่าอีกไม่กี่ นาทีข้างหน้าก็จะ ตั้งเวทีสำเร็จเสร็จสิ้น เดี๋ยวจะดูความอลังการของ ใจเกินร้อยในช่วงถัดไปนะครับ มาถึงที่นี้ขอยุติคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับ